มีเรื่องอยากจะมาสอบถามพ่อพ่อแม่ FC ครับ ถ้าเกิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำทรงผมทรงนี้ขึ้นเวทีพ่อพ่อแม่ FC จะให้กี่คะแนน น่ารักหรือไม่ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆมี FC แฟนคลับยิ้มตามกันไม่หุบกับทรงผมลุคนี้ครับ
อ้ายจังเป็นงามเนาะ เอ
หน้ามาเพิ่งแฮง
อ เอาเป็นนี้ขายเป็นหนามาตั้งหากเลยดีนะ
นะครับนี่แล้วก็
เออ
ใส่กันไว้ที่เหมือนแรงหวะ นี่น่ารักนะ
พอนอนมาใส่
อืม
พอนอนมาใส่
ใจลองมึงดู
เอาแกเลย
หน่อยนึง
ทีนี่
แต่พ่อหน่อยพี่ตี้
สวัสดีครับคุณย่าครับ
ได้ ว้า เลยสิได้ไทย
ถ้าแบบไหน
แบบใดเนี่ยพี่มอน
ลองเลยนะครับ
โอ้นี่บ่
โอ้ยอย่างแต่เฮาได้ลื่น เอา มานะ พอบ่แล้ว Oh no!
ตาขี้เกียจแท้
พี่มอน
โอ
วิ
้
เออมันได้อยู่นะ
มันได้อยู่ใช่
แต่ดูข้างหลังหน่อยมันไม่ได้
แต่อันนี้มันไม่ได้
ข้างหลังไม่โอเคเลย
เพราะว่าได้ไหมคะ
พ่อก็มีเป็นอย่างนั้นเลย
โอ้ยแต่อีเดียนบ่โลก
แต่ที่ไหนพะโล
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับประเด็นที่ชุมแพเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะเอาจริงๆแล้วนั่นก็มาไล่ดูคลิปนี่แหละเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง story แต่ละวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เสร็จสิ้นว่างเว้นจากการทำงานแล้วเนาะเสร็จสิ้นภารกิจงานข่าวหลักของตนเองเราก็ได้มีโอกาสมานั่งดูคลิปเหมือนกับพ่อพ่อแม่ FC หลายๆคนที่ดูคลิปเวลาว่างนั่นแหละนึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับความหิวใจความสุขมันอยู่ที่ตรงนี้แหละนี่ก็เลยอยากจะไล่คลิปไปดูและสุดท้ายไปโบ๊ะบะกับคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปซื้อวิกเนาะไปใส่วิกที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในหน้างานที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าม้าที่น่ารักนะ <laughs> เพราะว่าแม่ FC ให้กี่คะแนนน่ะร่อนรู้สึกว่ามันเป็นทรงผมที่ไม่ค่อยได้เห็นลุคของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้บ่อยนักส่วนใหญ่น้องก็จะแบบรวบขึ้นอะไรประมาณนี้เห็นโชว์หน้าผากโชว์เหม่งกันไปแบบเปิดซับรับโชค <laughs> รับโชคกันไปแต่ว่าไม่ได้ค่อยได้เห็นลุคหน้าม้าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วน้องก็ใส่ หน้าม้าได้น่ารักมากจริงๆนะขนาดแม่บียังชอบเลยแล้วก็แต่ว่าพ่อนนท์เนี่ยต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สำหรับโลกใบนี้อะไรประมาณนี้แต่พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยก็เลยอยากจะมาตั้งคำถามกันว่าถ้าเกิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำทรงผมลุคนี้จริงๆแล้วขึ้นเวทีร้อง เพลงให้กับ FC แฟนคลับได้รับชมรับฟังจริงๆหนึ่งนั่นเลยนนนึกถึงอะไรหนูหินเหรอ หนูหินอินเตอร์หรือว่าอะไรแม่จินตลาพูนลาภเหรอ อ่ะ <laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่าพ่อพ่อแม่ FC ให้กี่คะแนนสำหรับลุคนี้ส่วนนนท์นะให้10อยู่แล้วพอรู้สึกว่ามีความเอ็นดูมีความรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC ก็รู้สึก ปลาบปลื้มรู้สึกยิ้มตามไปด้วยนั่นไปอ่านคอมเมนต์ในช่องพ่อนนท์นะเสี่ยววัดโจลำเพลิน Official เนี่ย เสี่ยนนท์เสี่ยวัดโจลำเพลิน Official เนี่ยก็จะเห็นพ่อพ่อแม่ FC หลายๆคนแหละมาเม้นว่าไม่รู้แล้วครับยิ้มตามทั้งคลิปเลยไม่รู้แล้วครับยิ้มตามไม่หุบเลยคนอะไรไม่รู้น่ารักเป็นบ้าเลยนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เห็นบอกว่าโอ้โหก็ตั้งแต่ดูกันมา3ปีเนี่ยดูไม่เบื่อจริงๆดูไม่เบื่อจริงๆสำหรับเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้ที่ทำเอาพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยใจชื้นใจฟูน่ารักได้ทุกวันจริงๆโดยเฉพาะกิริยามารยาทหรือว่าที่มันแสดงออกทางอะไรอะปฏิกิริยาหรือว่าทางพฤติกรรมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเรารู้สึกว่าช่วงแรกๆอาจจะเกรงหน่อยระมัดระวังตัวหรือว่า save cost ว่าซั่นหมายถึงว่า save ตัวเองเนี่ยเรื่องหน้ากล้องอะไรประมาณนี้ที่เข้ามาใหม่ๆนะน้องก็จะเกรงพูดน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้แต่พอก็เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่พอหลังๆมาเริ่มชินกล้องเริ่มรู้จักมักคุ้นกับหลายๆวงการมากขึ้นเอาง่ายๆก็คือชั่วโมงบินสูงขึ้นนั่นแหละในเรื่องของการใช้โซเชียลในเรื่องของการพบปะ FC แฟนคลับในเรื่องของการพูดคุยกับคนหลากหลายกลุ่มวัยหลายๆอาชีพส่งผลทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีความคล่องตัวในเรื่องของการที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันที่มันเป็นเรื่องปกติสุขของน้องนั่นแหละเดินทางไปไหนมาไหนกินอะไรยังไงก็ไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปรู้สึกว่ากล้องจะถ่ายเราแล้วดูสวยงามไหมนู่นนี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาเน้นขายขำอยู่แล้วพ่อพ่อแม่ FC ก็รู้แต่ขายขำในมุมของพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยมันมีความน่ารักแฝงเข้าไปด้วยแค่นั้นเองมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราเลื่อนไปดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรู้สึกสบายใจตลอดเลยถ้าไม่ใช่ประเด็นดราม่านะถ้าเป็นประเด็นดราม่าเนี่ยเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC ก็รู้สึกลำบากใจแล้วก็หดหู่ใจไปด้วยแล้วก็รู้สึกหมั่นเคี้ยวอยากจะไปปะทะอยากไปบวกไปด้วยอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ามันเป็นประเด็นแบบเรื่อยๆทั่วๆไปเนี่ยใจฟูได้ทุกวันนั่นเชื่อแบบนั้นนั่นไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ไปสังเกตการเหมือนเป็น spy อ่ะพอเข้าไปพอ ลำเพลิน Official ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปดูเฮ้ยพ่อพ่อแม่ FC เขาคิดอะไรกันอยู่ในวันนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่าคอมเมนต์มันก็เป็นไปในทางเดียวกันนั่นแหละก็คือติดตามเฝ้าติดตามเฝ้าดูการเติบโตแล้วก็ แสดงออกถึงปฏิกิริยาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงต่อพ่อพ่อแม่ FC ในแต่ละวันมันเกิดขึ้นมันความน่ารักแบบไหนเอ้ยทำไมเด็กน้อยคนนี้รู้จักความถ้าเป็นภาษาอีสานก็ฮู้จักความแท้ถ้าเป็นภาษากลางก็แบบรู้จักวางตัวแท้แต่ก็ มันก็เป็นธรรมชาติของน้องจริงๆนะเอาจริงๆนั่นก็พยายามที่แบบเฮ้ย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่มันมีนั่นเชื่อว่ามันมีคนตั้งคำถามแบบนี้จริงๆนะ ดูสิ ว่าจะทำแบบนี้ได้นานไหม ซึ่งมัน3 ปีกว่าแล้วนะทุกคน <laughs> ก็เขาเป็นแบบนี้ก็อุ๋งอิ๋งนั่นเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแกเป็นคนแบบนี้แหละง่ายๆบ้านๆดิบๆสไตล์แบบสาวบ้านนอกคอกนาอะไรประมาณนี้พอมาอยู่ในวงการเอาจริงๆแล้วก็คือช่วงแรกก็จะดูตัวเล็กหน่อยหลังๆมาเริ่มมีชื่อเสียงก็ไม่ได้เริ่มอ่ะก็มีชื่อเสียงน้องก็ยังวางตัวแบบตัวเล็กเหมือนเดิมแบบไปนั้นมานี่มานู่นกระแสคนนั้นมากระแสคนนี้ไมซูนคิงคนนั้นไปบายคนนี้นู่นนี่นะอะไรประมาณนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปฏิบัติตัวมาตลอดระยะเวลา3 ปีอยากจะนึกย้อนกลับไปนะถ้าคนถามช่วงนั้นน่ะดังได้ไม่กี่เดือนหรอกหรือว่าปฏิบัติตัวแบบเนี้ยแอปเบลได้ไม่กี่เดือนหรอกนี่มัน3 ปีแล้วนะทุกคนก็มันเพราะมันเป็นแบบนี้ไง ปฏิกิริยาไม่ใช่ดิพฤติกรรมของน้องมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดไงส่งผลทำให้ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ เราสามารถที่จะการันตีได้ว่า3 ปีเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ดำเนินชีวิตตามเรื่องราวตาม step ของน้องแบบเนี้ยมาต่อเนื่องแบบเนี้ยมันก็คือความธรรมชาติของน้องนั่นแหละไม่ได้ฝืนไม่ได้แอบเบลต่อหน้ากล้องหรอกโอ้โหกล้อง 20-30 ตัวยิงเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าคนแบบฝืนใจที่จะทำหรือไม่ก็เขาเรียกอะไรอะ ไม่เป็นตัวเองอะสักวันแม่งก็หลุดเอ้ยแม่ง พูดไม่พอเลย <laughs> สักวันมันก็หลุดออกมาเองบ้างแหละอะไรประมาณนี้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่หลุดเลยก็เพราะว่าแกก็ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติแบบนี้แหละมันก็เลยเป็นความน่ารักที่พ่อพ่อแม่ FC ก็ยังคง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในเรื่องของการฮิวใจเนาะหมายถึงว่าเข้า YouTube จะดูอะไรสักอย่างหนึ่งเปิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวะ ฮิวใจวะได้เจอน้องวะกิริยามารยาทแบบนี้ได้เจอ FC แฟนคลับมาให้การต้อนรับแบบนี้ได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงให้ฟังแนวนี้ได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำบุญทำจิตสาธารณะโอ้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ คนไทย ยังไม่ไร้คนดีนี่ <laughs> มันก็จะประมาณนี้ก็เลยรู้สึกแบบว่า เล่า เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกฝืนใจที่จะเล่ามันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าฝืนใจที่จะเชียร์มันก็เป็นการแบบเล่าไปตามชีวิตประจำวันไปตาม step ไปตามความคุณงามความดีของน้องนั่นแหละเอาจริงๆแล้วก็ไม่มีบดราม่าอะไรทั้งนั้นช่องนั่นนะอยากจะหยิบยกคอนเทนต์อยากจะหยิบยกประเด็นเรื่องราวน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นอะไรที่พอจะเป็นตลกโปกฮาเอามาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันถือว่าเป็นการฮิวใจไปในตัวถือว่าเป็นการ support น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปในตัวด้วยหรือว่าพ่อพ่อแม่ FC คนไหนที่ว่างเว้นจากการทำงานหรือว่าว่างเว้นจากการดูคลิปช่องหลักช่องใหญ่แล้วอยากจะมาฟังข่าวชิวๆกับนั่นเล่าบรรยากาศหน้างานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่าเรื่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เข้ามาฟังช่องศรีธนนชัยแค่นั้นแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราเล่าแล้วมีความสุขแล้ว FC ฟังแล้วก็มีความสุขมันก็เลยรู้สึกแบบว่ามีความสุขไปตามๆกันแค่นั้นเองครับ แน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สั่งผมหน้าม้านะน่ารักนะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังกันอีกแล้ว หากใครชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง วงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของปิ๊กฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ